คนในหมู่บ้านนะคะ ข้างบ้านค่ะ สวยมากเลย โอ้แล้ว ไหนไหนแก้วคนไหนแก้ว แก้วแก้วหันหน้ามาหาป้าหน่อย
ถ่ายรูปกับป้า
นี่น้องแก้วค่ะ นี่ค่ะตรงโน้นน่ะสวยไหมคะ คนในหมู่บ้านนะคะ ข้างบ้านค่ะ สวยมากเลย โอ้แล้ว
หมายถึงนะคะจ้ะเขาก็ยัง
ลอยกระทงกันค่ะ ตรงที่ลอยกระทงนะคะ
ใช่ไงมันจะมาดักวันนี้ด้วยโอ้เนาะ
นี่ค่ะตรงโน้นน่ะสวยไหมคะ
มานี่ก่อนค่ะ
น้องอลิสค่ะ น้องอลิสหลานยายหมวย แต่งเองเหรอคะ สวยมากค่ะตรงโน้นน่ะสวยไหมคะ ได้ค่ะ เดินดีๆนะคะ
มานี่ก่อนค่ะ
น้องอลิสค่ะ น้องอลิสหลานยายหมวย แต่งเองเหรอคะ สวยมากค่ะน่ารักมากค่ะ คนในหมู่บ้านนะคะ ข้างบ้านค่ะ สวยมากเลย โอ้แล้ว โอ้โห สู้ๆน้องก้าวค่ะอลิสอลิสอลิสเข้ากล้องให้ป้าหน่อยเร็ว ค่ะตรงโน้นน่ะสวยไหมคะ ได้ค่ะ เดินดีๆนะคะ คลิปนี้ขอจบที่เด็กๆนะคะ น้องเกลน้องก้าวน้องอลิสค่ะ ขอบ ได้ค่ะเดินดีๆนะคะ ใครแต่งตัวให้เนี่ยเกล ยายสวยมาก น้องก้าวค่ะ สวยมากเลยนะคะ อุ๊ย คลิปนี้ขอจบที่เด็กๆนะคะ น้องเกลน้องก้าวน้องอลิสค่ะ ได้ค่ะเดินดีๆนะคะ นี่ค่ะตรงโน้นนะสวยไหมคะ ตรงที่ลอยกระทงนะคะ
ใช่ไงมันจะมาดักวันนี้ด้วยโอ้เนาะ
น้องอลิสค่ะ น้องอลิสหลานยายหมวย แต่งเองเหรอคะสวยมาก เกล ไหนไหนเกลคนไหนเกล เกลหันหน้ามาหาป้าหน่อย
ถ่ายรูปกับป้า
นี่น้องเกลค่ะของเจ๊กหน้าหมู่บ้านค่ะ ใครแต่งตัวให้เนี่ยเกล ยายสวยมาก น้องก้าวค่ะทำไมกระทงหนูนิดเดียวล่ะคะ อ๋อเหรอ สวยมากนนนนนนน ทำไมกระทงหนูนิดเดียวล่ะคะ อ๋อเหรอ สวยมากนนนนนนน คนในหมู่บ้านนะคะ ข้างบ้านค่ะสวยมากเลยโอ้ละ ได้ค่ะเดินดีๆนะคะ คลิปนี้ขอจบที่เด็กๆนะคะ น้องเกลน้องก้าวน้องอลิสค่ะ ตอนนี้คือมีคนเริ่มมาลอยกระทงเยอะแล้วนะคะ คนในหมู่บ้านนะคะ ข้างบ้านค่ะ สวยมากเลย โอ้แล้ว สวยมากเลยนะคะ อุ้ยเก่งคนในหมู่บ้านนะคะ ข้างบ้านค่ะ สวยมากเลย โอ้แล้วคลิปนี้ขอจบที่เด็กๆนะคะ น้องเกลน้องก้าวน้องอลิสค่ะ สวยมากเลยนะคะ อุ้ยเก่ง ได้ค่ะ เดินดีๆนะคะ คลิปนี้ขอจบที่เด็กๆนะคะ น้องเกลน้องก้าวน้องอลิสค่ะ ตอนนี้คือมีคนเริ่มมาลอยกระทงเยอะแล้วนะคะ ของเจ๊กหน้าหมู่บ้านค่ะ สวยมากเลยนะคะ อุ้ยเก่งคนในหมู่บ้านนะคะ ข้างบ้านค่ะ สวยมากเลย โอ้แล้ว นี่ค่ะตรงโน้นสวยไหมคะ ลอยกระทงกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ อุ้ยเกลใครแต่งตัวให้เนี่ยเกล ยายสวยมาก น้องก้าวค่ะ โอ้โห สู้ๆน้องก้าวค่ะอลิสอลิสอลิสข้าวกล้องให้ป้าหน่อยเร็ว ใครแต่งตัวให้เนี่ยเกล ยายสวยมาก น้องก้าวค่ะของเจ๊กหน้าหมู่บ้านค่ะ ใครแต่งตัวให้เนี่ยเกล
ยาย
ยายสวยมาก น้องก้าวค่ะ
เอามานี่ก่อนค่ะ
น้องอลิสค่ะ น้องอลิสหลานยายหมวย
หนูแต่งชุดเอง
แต่งเองเหรอคะ สวยมาก โอ้โห สู้ๆน้องก้าวค่ะ
อลิส
อลิสอลิสอลิสเข้ากล้องให้ป้าหน่อยเร็ว